สวัสดีครับมื้อนี้ก็ มีผานเข้ามาใหม่นะครับ เป็น 243H นะครับ 243H นะครับ แต่ว่าใส่ใบ26 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ใบ26 นิ้ว นะครับ สภาพเดิมนะครับ ตาช้างนะครับ ตาช้าง DP 243H นะครับ ตาช้างสภาพเดิมนะครับ ผานก็ใช้งานมาอยู่นะครับ ราคา 33,000นะครับ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรครับ 33,000ไปสนใจก็ แวะเข้ามาเบิ่งได้ครับ นี่ครับ แกนคัดท้ายสปริงคัดท้ายมีให้นะครับ แกนสปริงมีให้ครบครับ นี่ครับ สภาพประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ใบก็ใช้งานน้อยนะครับ ใบสีใบด้านหลังก็ยัง เดิมๆอยู่นะครับ สีสันเดิมๆนะครับ ใครสนใจก็แวะเข้ามาเบิ่งได้ครับ อยู่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ อยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหาครับ ห่างจากไฟแดงกุดจับประมาณโลกว่าๆครับ ห่างจากปั๊มน้ำมันบางจาก 200 เมตรครับ เบอร์โทรครับ 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ ใครสนใจก็แวะเข้ามาเบิ่งครับ เบอร์ไลน์ก็ตามเบอร์โทรแล้วครับ แอดไลน์กันเข้ามาได้ครับอยากเบิ่งรูปภาพเพิ่มเติมก็ สอบถามเข้ามาครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ